หน่วยที่ 1 เรื่องปฐมนิเทศ จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กๆรู้จักชื่อคุณครูประจำชั้น และสามารถแนะนำชื่อของตนเองได้
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ
กับฉัน
พบกัน สวัสดี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย มาทำพร้อมกันนะคะ อ้าวไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ
กับฉัน
พบกัน สวัสดี ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนสู่สายชั้นอนุบาล 2 ปกติ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี
ค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปรู้จักคุณครูที่สอนพวกเราประจำสายชั้นอนุบาล 2 ปกติกันเลยค่ะ นางสาวกิติมาเชาสุโข ครูประจำชั้นอนุบาล2/7 ครูหมวย นางสาวทัศวรรณวิบูลย์ทัน ครูประจำชั้นอนุบาล2/8 ครูแป๊บเดียว นางกุลทีสุทธา ครูประจำชั้นอนุบาล2/9 ครูกุล นางสาวโสพินนฤมลสิริ ครูประจำชั้นอนุบาล2/10 ครูโส นางมาลีพิทักษานนท์กุล ครูประจำชั้นอนุบาล2/11 ครูลี นางสมบุญเดชะเทศ ครูประจำชั้นอนุบาล2/12 ครูติ๊ก หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักคุณครูในสายชั้นของเราไปแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูอยากจะรู้จักเด็กๆบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำตัวอย่างการแนะนำตัวให้เด็กๆดูนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อเด็กหญิงกิติมาชาวสุโข ชื่อเล่นน้องหมวย เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2/7 โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยค่ะเพื่อนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศวรรณวิบูลย์ทัน ชื่อเล่นน้องแป๊บเดียวนะคะ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2/7 โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยค่ะ
เด็กๆสามารถส่งคลิปการแนะนำตนเอง ให้เพื่อนๆและคุณครูได้รู้จักผ่านทางไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆมาดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ